ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้แกงมะรุมจ้ะ แกงส้มมะรุมใส่หัวปลาแซลมอนจ้ะ กว่าจะได้กินมะรุมแกะยากมาก
มะรุมมาจากบ้านเพื่อน อันนี้ถามถามจริง ถามจริงว่า <laughs> ตัวเราเองอะนะ กินเป็นแต่แกงส้ม แล้วมะรุมเนี่ยเขาทำอะไรได้อีกไหม มาปอกมะรุมกันดีกว่า ว่าจะกินแกงเย็นเอ่อบ่ายนี้แหละ ปอกมาตั้งแต่เช้า ปอกตั้งแต่เช้าจน จะบ่ายแล้วยังไม่ได้แกงเลย ปอกยาก ใครมีวิธีการปอกง่ายกว่านี้มีไหมอะ ว้าว คิดว่าจะไม่ได้กินซะแล้ววันนี้ สวยงามเนาะอืมเดี๋ยวตัดก่อนนะ นี่ ได้ละ ปอกเสร็จก็จะตัดเป็นท่อนๆ อันที่ มันเขียวๆอยู่ก็ดึงๆช่วงนี้แหละ อ้าวหัก โอเคค่ะ จ้ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งตัดมะรุมตัดอะไรล้างเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเริ่มแกงกันดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นพริกแกงใต้เนาะ น้องที่รู้จักเขาส่งมาให้นะที่เมืองไทย เราก็เอาใส่ไปก่อนเนาะ อันนี้กลัวว่าน้ำมันจะไม่เข้มข้นก็เลยไปเอาปลากระป๋องมาตำใส่ ไปน้ำเข้มข้นไปอีกแบบหนึ่ง โอ้ย เนี่ยเป็นส้มแขก อันนี้น้องเขาส่งมาให้เหมือนกัน อันนี้น้ำตาล น้ำตาลอ้อย น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนี่โอ้โหบีบยากตูตา <laughs> มันน้ำมันใกล้หมดไงก็เลยไปเอาน้ำมาผสมโอ้ยบีบจูดเลยทีนี้ อันนี้เป็นผงปรุงรสจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบเนาะ แล้วแต่เราเลย อันไหนที่ชอบรสชาติแบบไหนใส่ลงไปเลยจ้ะ จากนั้นเราก็ใส่มะรุมที่เราแกะไปตั้งแต่เช้าจนเที่ยง และนี่หัวปลาจ้ะ หัวปลากระดูกปลาของปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่นี่เขามีขายเป็นแพ็คๆอะไรแบบเนี้ย เอามาใส่ ชอบมากเลยนะ แกงส้มหัวปลาแซลมอนเนี่ย อันนี้มะรุมนี่ก็บ้านเพื่อนจ้ะ เพื่อนเขาปลูก เขาเก็บมาให้จากที่เราไปสวนกันวันนั้น นี่เสร็จเรียบร้อย อืม อร่อยมาก เปรี้ยวปากอีกแล้ว เพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้เนี่ย นี่เอามากินกันจ้ะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิแดงเนาะ อุ้ยเข้ากันมากเลยอะ อร่อยมากๆ ขอบคุณที่รับชม อุ้ยน้ำข้นครักเลยจ้า Thanks for watching ค่ะ บาย มาสลามา